สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระกุพระเก่าหรือจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล เอามาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะฮะครับท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยและก็ทางสัญญาณจานดาวเทียมไปทั่วโลกนะฮะหรือเข้าในเว็บไซต์พระดัง .com ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับแพร่ภาพออกอากาศ2ช่องพร้อมกันทาง MV Star Channel MV6 แล้วก็ MV Bangkok Today MV7 ครับวันนี้เราก็เป็น รายการคุยเฟื่องพระก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ลักษณ์อนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะพระอาจารย์ลักษณ์เดี๋ยวเราจะให้ไปดูพระอาจารย์ลักษณ์เป็นพระเกจิอาจารย์พระเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงได้สืบสานตำนานเรื่องราวของวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็น พระจะเป็นเครื่องรางของขลังนะฮะแล้วก็ท่านก็เป็นพระที่เขาเรียกว่าวิปัสสนาครับแล้วก็ได้สืบสานตำนานการสร้างวัตถุมงคลนะฮะได้นำเอา วัตถุมงคลที่เป็นพวกดินแล้วก็พวกโลหะธาตุที่เป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นผงวิเศษอิทธิเจปัทมังตีฤสิงเหมหาราชและพุทธคุณแล้วก็จะเป็นเหล็กไหลเหล็กหลบเหล็กน้ำพีนะฮะท่านก็นำมาจัดสร้างเป็นวัตถุมงคลแล้วก็ได้นิมนต์พระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศมานั่งปกอธิษฐานจิตแล้วก็นำวัตถุมงคลนี้เปิดให้ประชาชนได้บูชาและนำเงินรายได้ตรงนี้นะฮะเอามาพัฒนาเอามาช่วยเหลือสงเคราะห์สังคมต่างๆนะฮะอย่างขุนแผนที่ท่านเห็นอยู่นะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่ที่ ได้สร้างจากเนื้อดินที่นำมาจากสถานที่เป็นมงคลเช่นพานทองอู่ทองนครสวรรค์หรือจะเป็นสุโขทัยนะฮะแล้วก็นำเอามาเผาในราชวัตรจัดธงด้วยไม้ที่เป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นไม้ขนุนไม้มะยมไม้มะขามนะฮะไม้แกงเก่าหรือไม้สักหรือไม้ทรงบาดาลนะฮะจะมี2พิมพ์พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ครับ ครับ รายการคุยเฟื่องเรื่องพระวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ลักษณ์อนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาร่วมรายการกับคุณบอยมติสวรรค์ต้องกราบนมัสการพระอาจารย์ลักษณ์กราบนมัสการครับครับครับ ครับพระอาจารย์ลักษณ์ฮะครับก็เรื่องราวของวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยพระอาจารย์ลักษณ์เนี่ย ก็ผมก็ติดตามมาก็ท่านก็ได้ทำมาหลากหลายนะฮะครับตอนนี้เรื่องของมวลสารเรื่องของพิธีต่างๆอาจารย์ลักษณ์พูดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเริ่มจากยังไงครับ
คือก่อนอื่นต้องขอแนะนำเรื่องวัดสุทธาวาสก่อนนะ
ครับได้ครับได้ครับ
จะญาติโยมจะได้รู้จักมากขึ้น
ครับ
คือวัดสุทธาวาสวิปัสสนาตำบลลาดบัวหลวงอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่ 13 แล้วก็งานใหญ่ที่อาตมาได้ทำอยู่ตอนนี้ก็คือ
ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยอนุมัติของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเจ้าคณะจังหวัดและพระสังฆาธิการในเขตพระนครศรีอยุธยาได้แต่งตั้งให้อาตมา ดำรงตำแหน่งเป็นประธานจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขออธิบายเรื่องปฏิปทาของอาตมาแล้วก็งานของวัดให้ฟังสักนิดหนึ่ง อาตมามีปฏิปทาอยู่3ข้อตั้งแต่บวชเป็นพระมา ปฏิปทาของอาตมาคือสอนสร้างแล้วก็เสก การสอนเนี่ยที่วัดอาตมาจะมีการถือศีลปฏิบัติธรรมทุกเดือนเดือนละ3วันส่วนมากจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ปลายเดือนมีการปฏิบัติธรรมตลอดทั้งปีเปิดปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่พ.ศ. 2546 จะมีญาติโยมไปปฏิบัติธรรมทุกเดือนเดือนละ50คนขึ้นไปโดยประมาณ การปฏิบัติที่วัดจะเป็นลักษณะว่าถือศีล8นุ่งขาวห่มขาวกินข้าวสองมื้อทำวัดเช้าวัดเย็นสวดมนต์ไหว้พระเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอันนี้เป็นงานหลักของพระที่จะต้องเผยแผ่ในเรื่องของการปฏิบัติ ศึกษาปฏิบัติจะได้สัมผัสผล อันนี้คือเรื่องของการสอนการปฏิบัติ ส่วนเรื่องการสร้างอาตมาสร้างถาวรวัตถุหลายอย่างมากตอนนี้ ระดมทุนสร้างทั้งหมดประมาณ9อย่างตั้งแต่โรงทานศาลาธรรมสังเวชโรงเรียนพระปริยัติธรรมศาลาปฏิบัติธรรมศาลาการประเรียนกุฏิพระกุฏกรรมฐานร้อยหลังโบสถ์มหาอุดรวมและพระมหาธาตุเจดีย์ ซึ่งใช้งบประมาณส่วนมากโดยได้รับการอุปถัมภ์และก็บริจาคจากญาติโยม งานที่อาตมาสร้างนี้ก็สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธานุสติถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การสอนกับการสร้างก็เป็นไปคู่กัน เพราะว่าถ้าเราไม่สร้างไว้เนี่ยลูกหลานภายในภาคหน้าก็จะไม่ทราบว่าพระพุทธศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองไว้ ยกตัวอย่างเช่น กรุงสุโขทัยเนี่ยหากไม่มีการสร้างวัดสร้างวังไว้สร้างโบสถ์สร้างวิหารเจดีย์ไว้เนี่ยเราก็ไม่ทราบหรอกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเคยรุ่งเรือง พอมาถึงกรุงศรีอยุธยาถ้าบรรพชนของเราไม่สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ไว้เนี่ย เราก็ไม่ทราบอีกว่าพระพุทธศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองพอมาถึงยุคเราซึ่งเป็นรัตนโกสินทร์เราก็ต้องสร้างไว้เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาตอนนี้ก็มีการจำแนกออกไป5อย่างก็คือว่า ศาสนสถานศาสนวัตถุศาสนพิธีศาสนบุคคลแล้วก็ศาสนธรรม ศาสนสถานก็คือสถานที่ตั้งวัดรวมทั้งวัดวาอารามเช่นโบสถ์วิหารพระเจดีย์อย่างนี้ก็จัดเป็นศาสนสถานศาสนวัตถุก็คือพระพุทธรูปพระปฏิมาแล้วก็ข้ารุภัณฑ์และหุภัณฑ์ที่อยู่ในวัด ศาสนพิธีก็คือการทำบุญใส่บาตรวันพระวัน สำคัญทางพุทธศาสนาวันพ่อวันแม่นะ อันนี้แหละศาสนาพิธีมีการทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานเหมือนกับวัดทั่วไป
ครับ
แล้วก็ศาสนบุคคลก็มีพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
ศาสนธรรมอันนี้คือหลักคือแก่นของพระศาสนา
ครับ
ในด้านการเผยแผ่การสอนการสร้างอาตมาก็ทำหลายอย่างทีนี้พอมาถึงการด้านเสก
เสก
ซึ่งประเด็นวันนี้ก็คือคุยเรื่องการเสก
ครับ ครับ
ต้องทำความเข้าใจกับญาติโยมที่ชมรายการนี้นะ
ครับ
การปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ยอาตมาต้องคุยแทนพระเถระครูบาอาจารย์ทุกๆรูปเลยว่า
ครับ
หลายๆท่านคงไม่เข้าใจ
ครับ
ว่าการปลุกเสกวัตถุมงคลบางครั้งบางท่านเนี่ยอาจจะจ้วงจาบ หาว่าพระที่ปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ยอวดอุตริมนุสธรรม
ครับ
อวดคุณพิเศษที่ไม่มีในตนไปปลุกเสกพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ที่จริงอาตมาขอบอกแทนครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์เราเนี่ยได้สั่งสอนเรามาเนี่ยท่านบอกไว้เลยว่าลูกเราเนี่ยไปเสกพระพุทธเจ้าไม่ได้หรอก
ไม่ได้
พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้เสกเรา
ครับ
เสกเราให้เป็นคนดี
คือตอนนี้ คือตั้งแต่โบราณเขาบอกว่าก็คือเป็นคำที่เข้าใจง่าย
ครับ
ว่าไปเสกพระ
ครับ
ไปปลุกเสกพระแต่จริงๆเนี่ยไม่มีเกจิอาจารย์รูปไหนที่จะเสกพุทธเจ้าได้
ไม่มีไม่ได้
ไม่ได้หมดเลยนะ
ครับไม่ได้
ก็คืออัญเชิญบท
บารมี
บารมีเข้ามาสู่ที่วัตถุมงคลนะฮะตอนนี้การพูดการใช้เนี่ยมันเป็นคำภาษา
ครับครับ ใช่ ใช่ ให้สั้น
ชาวบ้าน
ให้สั้น
ว่าเสกไปปลุกเสกพระไปเสกพระไปหล่อพระเนี่ย
รู้กันเลย
รู้กันเลยนะฮะ
รู้กันเลย
ครับอาจารย์ลักษณ์นี่ก็มาปัจจุบันเนี่ยก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเพราะว่าในพิธีใหญ่ๆและหลากหลายพิธีเนี่ยซึ่งจะมีพระอาจารย์ลักษณ์อนาลโยเนี่ยจะเป็นเกจิอาจารย์ที่นั่งปกอธิษฐานจิตพร้อมกับพระเกจิอาจารย์ทั้งยุคโบราณที่มีอายุพรรษามากและวัตถุมงคลเนี่ย ที่วัดธรรมเนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความนิยมสูงสุดเหมือนกันนะฮะครับตอนนี้มาถึงเรื่องราวของวัตถุมงคลพระอาจารย์ก็ได้เริ่มมาอย่างไงครับอาจารย์ครับ
คือการสร้างวัตถุมงคลอาตมาเนี่ย คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยอาตมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยคือชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เป็นทุนเดิมแล้วก็ตั้งแต่เด็กก็คือใส่ใจเรื่องนี้มาตลอดเรื่องคาถาอาคมแล้วก็เรื่องพระเรื่องอะไรเนี่ยก็คือพูดง่ายๆอยากบวชตั้งแต่เด็ก
ครับ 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 ครับ
พอโตขึ้นก็ได้บวช
ครับ
พอบวชมาเนี่ยอาตมาอันดับแรกเนี่ยยังไม่ได้ศึกษาเรื่องพุทธาคมก่อน
ครับ
แต่ศึกษาเรื่องสมถะและวิปัสสนาก่อนตั้งแต่บวชพรรษาแรก
ครับ ครับตอนนี้เรื่องพุทธคมเนี่ยครับอาจารย์ศึกษาจากตรงไหนก่อนฮะ
เริ่มแรกเลยคือจากตำรับตำราก่อนคือศึกษาไว้เหมือนกับ
ครับ
ลายแทง หรือว่าแผนที่
ครับ
แล้วก็ได้เข้ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์คนแรกคือพระเดชพระคุณพระครูสังวรสมณกิจ
ครับ
หรือหลวงปู่ทิม
วัดพระขาว
วัดพระขาว
ครับ
แล้วก็เริ่มเรื่อยมาจนพระสุนทรธรรมานุวัตรคือหลวงพ่อเอียด
ครับ
หลวงพ่อรวย
ครับ
หลวงพ่อเพิ่ม หลวงพ่อเอื้อน
ครับ
แล้วก็ครูบาน้อยครูบาบุญชุ่มหลวงปู่เจือ
ครับ
หลวงปู่หงหลวงปู่แย้มวัดสามงาม
ครับ ครับ
รวมทั้ง ครูบาน้อยครูบาบุญชุ่มไปแล้วนะก็จะมีทางอีสานก็มี
หลวงพ่อหง
หลวงปู่คำบุหลวงปู่หง
คำบุ ครับ
หลวงปู่หง
คือที่อาจารย์พูดไปเนี่ยเกจิอาจารย์แต่ละองค์ที่อาจารย์ได้ศึกษาตำรับตำราจากพระเวทมาเนี่ย
ฮะ
ครับแต่ละองค์นี่คือสุดยอด นะอย่างหลวงปู่หงวัดเพชรบุรีที่จังหวัดสุรินทร์
จิตสูงมาก
จิตสูงมากขณะนี้ท่านก็อายุน่าจะ90เศษ
จิตสูง 96
96แล้วก็ในวัดท่านจะเลี้ยงงู
ครับ
นะฮะแล้วก็หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
อาจารย์พ่อ
ตอนนี้อีสานก็ได้รับความนิยมสูงสุด
โด่งดังมาก
ต่อจากหลวงพ่อคูณนะฮะท่านอายุ89 ปี ครับผมก็มีความ ศรัทธาเลื่อมใสในวัดปฏิบัติของท่านอย่างหลวงพ่อเจือนี่ก็สุดยอดของพระเกจิอาจารย์ที่สืบสานตำนานเบี้ยแก้
เบี้ยแก้ อาตมาก็เรียน
นะฮะ แล้วก็ครูบาบุญชุ่มนะฮะผมก็สนิทครับอยู่ที่วัดพระธาตุดอนเรืองอยู่ที่ประเทศเมียงมาก็คือภาษาที่ประเทศพม่าแล้วก็ครูบาน้อยวัดศรีดอนมูล
ถูกต้อง
นี่ก็เก่งนี่ก็คือเจ้าตำรับสืบสานตำนานเขาเรียกว่าตำนานล้านนาสืบชะตาตำนานล้านนาเกจิอาจารย์ที่อาจารย์ว่านี่คือสุดยอดของในยุคปัจจุบัน
แล้วก็หลวงพ่อคูณด้วย
หลวงพ่อคูณ
พ่อคูณด้วย
หลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อเอียดนี่ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับตอนนี้มาถึงวัตถุมงคลเนี่ยอาจารย์จะสร้างวัตถุมงคลทุกอย่างเนี่ยอาจารย์ต้องเก็บพวก
ก็เป็น
วัตถุมงคลจะพวกผงหรือจะพวกแร่หรือพวกไม้ที่เป็นมงคลเนี่ยอาจารย์ได้มาเก็บมาหรือว่าได้รับมาจากพระเกจิอาจารย์หรือครูบาอาจารย์เลยครับ
คืออย่างนี้ต้องเจริญพรให้ทราบ
ครับ
เรื่องวัตถุมงคลเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าการจะสร้างพระซึ่งเป็นเนื้อผงก็ดีเนื้อโลหะก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีสื่อ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเชื้อนี่หนึ่งก็คือพระแตกหักชำรุดของเก่า
ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นเนื้อโลหะก็คือพระกริ่งพระชัยซึ่งชำรุด
ครับ
แล้วก็ เราเอามาหลอมรวมกันใหม่
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือครูบาอาจารย์ท่านให้ ถ้าเป็นพระเนื้อผงเนี่ยท่านจะให้ลบผง
ครับ
ดันปัทมังอิติเจตีนิสิงเหมหาราช
ครับ
ผงต่างๆเนี่ยท่านก็ให้ลบลงกระดานชนวนแล้วก็มาผสม
ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์ลักษณ์อนาลโยจะมาพูดถึงเรื่องราวของโลหะธาตุที่เป็นมงคลที่ได้รับถ่ายทอดไปจากครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุจะเป็นพระบูชาที่แตกหักชำรุดเสียหายหรือจะเป็นพระผงนะฮะหรือจะมีการลบผงอิทธิเจปัทมังตีในสิงเหมหาราชและพุทธคุณการลบก็ต้องมีกระทงคาถาก็มีตัวหลากหลายอย่างจิตต้องเป็นสมาธินะฮะ เรียกว่าปากภาวนาจิตสมาธิมือก็ต้องมีลงอักขระนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะครับก็เดี๋ยวได้พบกับคุณบอยมติสวรรค์เดี๋ยวช่วงนี้ก็ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ